มงคลชีวิต มงคลที่ 18 การงานไม่มีโทษ อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง การงานที่ไม่มีโทษ หมายถึง การงานที่ใครๆนินทาติเตียนไม่ได้ การงานที่สุจริตทางกาย วาจา ใจ มีการสมาทานองค์อุโบสถศีล หรือการทำความขวนขวายกิจที่เป็นประโยชน์ เช่น ปลูกสวนและป่าเป็นต้น ชื่อว่าการงานไม่มีโทษ ลักษณะการงานที่มีโทษ หนึ่ง การงานที่ผิดศีลธรรมและกฎหมายทุกประเภท สอง การงานที่ทำให้ตนถูกทำลายจากความดีงาม สาม การงานที่ทำให้เกิดทุกข์ เกิดโทษแก่ตนและผู้อื่น สี่ การงานที่ทำลายจารีตประเพณีอันดีงาม การงานที่ทำลายศีลธรรม ส่วนการงานที่ไม่มีโทษ ก็มีลักษณะตรงข้ามกับการงานที่มีโทษนี้ เป็นการงานที่เน้นความขยัน สุจริตและดีงาม การงานต้องห้ามของอุบาสกอุบาสิกา ค้าขายอาวุธ ค้าขายมนุษย์ ค้าขายเนื้อสัตว์ ค้าขายน้ำเมา ค้าขายยาพิษ การงานไม่มีโทษ จัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี สอง เป็นผู้ไม่เป็นภัยแก่ใครๆ สาม ไม่ต้องระแวงเกรงกลัวกฎหมาย สี่ เป็นผู้ที่ไม่มีผู้ใดตำหนิติเตียนได้ ห้า จักเป็นผู้เจริญก้าวหน้าในชีวิตและอาชีพ